สวัสดีครับเพื่อนๆ ผม NaiUndead นะครับ ก็ในคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่ สาม แล้วของ quest ไหว้พระจันทร์หรือว่า Moon Festival 2016 นะฮะ เราก็จะมาเก็บตกหลาย ๆ เรื่องครับ แล้วก็มาทำ Daily Quest กันนะฮะ อย่างแรกเลยมาดูคุณสมบัติของหมวกกันหน่อยนะครับ ผมเห็น caster หลาย ๆ คนก็พูดถึงแล้วนึกได้ว่า เอ๊ะ เรายังไม่ได้พูดถึงกันเลย ก็คือหมวกตัวนี้นะครับ ในหน้าเว็บเนี่ย แล้วผมก็พูดไว้ในคลิปบอกไว้ว่าบวก luck หนึ่งจริง ๆ มันไม่ถูกต้องนะฮะ เพราะว่าพอถอดเนี่ย จะเห็นว่าให้ดูที่ int นะครับ สี่สิบ บวก ห้า อยู่ใช่ไหมครับ พอใส่ปุ๊บ กลายเป็น สี่สิบ บวก หก ก็คือหมวกเนี้ยจริง ๆ แล้วเจ้า Rabbit Ribbon Hat เนี่ยมันบวก int หนึ่งนะครับผม แล้วก็มีพลังป้องกัน สาม นะครับ หนัก ห้าสิบ ใส่ด้านบน ใครๆก็ใส่ได้เลเวล require แค่เลเวลหนึ่งเอง ใส่ได้ทุกอาชีพเลยนะฮะ อันนั้นจบไปเรื่องหนึ่ง ถัดไปก็มาเปิดไอเทมกันดีกว่าครับ ตัว Hometown Gift เนี่ยนะฮะ เขาบอกว่าหีบห่อเล็กๆ ที่มีกลิ่นอายของพื้นเมืองดั้งเดิม มันจะทำให้หัวใจคุณอุ่นขึ้นน้ำหนัก ยี่สิบ จะเห็นว่าหน้าตาเนี่ยเป็นเหมือนกล่องนะครับ ใส่ของอาหารไว้ข้างในแล้วก็มีผ้าห่อ ซึ่งก็จะมีวัฒนธรรมของสไตล์เกาหลีนะครับ ที่เขาจะมีการเอาอาหารใส่ในกล่องแล้วก็ห่อผ้ากันด้วย ซึ่งก็จะดูเป็นเป็นของที่ปราณีตตั้งใจทำมาให้เป็นอย่างดีนะฮะ ใน Hometown Gift เนี่ยก็จะมี อาหารหลายชนิดอยู่ในนั้นนะครับ ก็ลองมาเปิดกันดู แล้วเดี๋ยวเราจะได้เอาอาหารเนี้ยไปแลกฮันบกกันนะฮะ มีอยู่ สาม อี เอ โอเค ผมได้ salty rice cake นะครับ แล้วก็ อ๋อ plain rice cake เปิดออกมานี่ได้ สาม ชิ้นเลยนะครับ ได้ plain rice cake หนึ่ง อัน ได้ salty rice cake สอง อันเลย เปิดอีกอันนึง ได้ sesame pastry หนึ่ง อี เอ ใช่ไหมฮะ แล้วก็ salty rice cake หนึ่ง อี เอ plain rice cake อีก หนึ่ง อี เอ เนี่ยก็คือเปิดมาจะได้ สาม อย่างนะครับ เปิดอีก หนึ่ง อัน ได้ salty rice cake หนึ่ง อี เอ honey pastry หนึ่ง อี เอ salty rice cake อีก หนึ่ง อี เอ มาดูกันว่าเรามีของอะไรที่ได้มาบ้างนะครับ ก็มี plain rice cake คุกกี้แสนอร่อยผสมเหล้าเล็กน้อย แล้วก็ salty rice cake ขนมโมจิไส้เค็ม ครับ แล้วก็ sesame pastry ลูกกวาดที่ทำมาจากแป้งเกาลัดน้ำผึ้งและอื่นๆ ปกติแล้วจะมีตัวอักษรความหมายของคำว่าชีวิตยืน ชีวิตยืน ความสุขและสันติ สติอยู่บนรูปเทงงูบนเมฆ รสชาติดีเมื่อกินคู่กับชาเพิ่มฮิตสามสิบ ชั่วคราว Honey Pastry ขนมหวานที่ทำมาจากแป้งของเหลว น้ำผึ้งและอื่นๆ มันถูกเรียกว่า อีมู เพิ่มฟรี สามสิบ ชั่วคราว ในการที่จะเอาไอเทมอาหารมาแลกฮันบกนะครับ จะมีการแบ่งเป็นกลุ่มๆ อาหารแต่ละประเภทเนี่ยจะแลกฮันบกได้จำนวนไม่เท่ากัน อย่างในของที่ผมได้มาจากตัว Hometown Gift นะครับ ก็ Plain Rice Cake Salty Rice Cake Sesame Pastry Honey Pastry เนี่ยอยู่ในกลุ่มเดียวกันหมดเลยครับ คือกลุ่มที่แลกได้ สาม ชิ้นนะครับ ดังนั้นผมมีทั้งหมด เจ็ด แปด เก้า เก้า อันนะครับ เก้า อันได้อันละ สาม ก็น่าจะได้ ยี่สิบเจ็ด ชุดเลย ผมก็จะแลกละนะครับ นี่คุยกับเด็กคนนี้นะครับ เปลี่ยนอาหารเป็นชุดฮันบกนะครับ แล้วเราก็ต้องเลือกว่าของเราเป็นแบบ สาม อี เอ ก็มี plain rice cake นะครับ แล้วก็จะหายไปหนึ่ง ทีนี้เราจะลองสำรวจในนาคยางกรุ๊ปที่นี่สักหน่อยนะครับ มี เอ็น พี ซี หลายคนเลย อันนี้ นาวิกอันเทนเนี่ยนะครับ เออ ข้าไม่อยากกลับบ้านถึงข้าจะอยากกินซาลันย่ากับนม แต่ว่ามันก็แค่นั้น ท่านพ่อท่านแม่เอาแต่ถามว่าเมื่อไหร่ข้าจะแต่งงาน พวกหลานๆก็คงจะขอแต่ค่าขนม นี่มันเทศกาลไหว้พระจันทร์นะ ข้าอยากจะอยู่บ้านเฉยๆคนเดียวแล้วนอนกินส้มไปตลอดเลย เขาก็พูดแบบนี้นะครับ ก็แค่พูดคุยนะ เราลองไปดู เอ็น พี ซี ตัวอื่น ตัวนี้นะครับ คนนี้ทารุบอกว่า หลังจากที่ข้าทำงานมานาน ในที่สุดข้าก็แต่งงานและตั้งรกรากได้แล้ว ข้าเตรียมของขวัญพิเศษให้กับท่านพ่อและน้องๆที่อยู่บ้านเกิด พวกเขาจะคิดว่ามันคือของขวัญหรือเปล่านะ อืม แต่แค่เห็นก็น่าจะรู้แล้วแหละ ข้าไม่กังวลอะไรอีกแล้ว ส่วนคนนี้โคจิเชคเนี่ยนะครับ ในที่สุดข้าก็ได้กลับบ้านในรอบไม่กี่ปีมานี้สักทีดีใจจัง บ้านเกิดของข้านั้นตั้งอยู่บนภูเขา สวยเหมือนกับภาพวาดแล้วยังสามารถมองพระจันทร์ได้สวยงามมากอีกด้วยนะ อืม มีไก่ด้วยครับ ไก่ก็คุยได้เหรอเนี่ยกับเลนิชกาไหนลองคุยกับไก่ กุ๊กกักกุ๊กกักข้าต้องกลับไปที่บ้านเกิดนะ แต่ว่าพวกเราพาวอลนัทของพวกเราเดินทางไกลๆไม่ได้ ข้าลองคิดๆดูแล้วเลยแวะมาที่นาคยางกรุ๊ปดู วอลนัทเป็นเหมือนคนในครอบครัวของพวกเรา แต่ว่ามันคงเดินทางไปไกลไปไหนไกลๆไม่ได้ ข้าเศร้าใจจัง จะมีใครช่วยดูแลได้ชั่วคราวหรือเปล่านะ ลองมาคุยกับพี่ช้างนะครับ อันนี้ยานโกะเหรอ <laughs> แวนโกะใช่ไหม ข้าคือนักศิลปะที่มาจากรูนมิกา แต่ว่าเกิดเรื่องใหญ่แล้ว ข้ากลัวเทศกาลไหว้พระจันทร์ อ้าวทำไมล่ะ เพื่อนของข้าหายไปหมดเลย ร้านอาหารก็ปิดหมด ลูกค้าที่จะมาวาดภาพก็หายไปหมด ข้ากลัวเทศกาลไหว้พระจันทร์ เป็นงั้นไป นี่เราต้องลองคุยกับเด็กน้อยคนนี้สักหน่อยไหม ข้าเปลี่ยนอาหารในช่วงเทศกาลเป็นชุดฮันบกสวยๆให้เอง ลองใส่ชุดฮันบกสวยๆในช่วงเทศกาลกันดูจ้า มันคืออะไรเหรอ ที่ร้านของพวกเราเป็นร้านชุดฮันบก เพราะอย่างนั้นในช่วงเทศกาลแบบนี้ คนก็เลยไม่พอ ทางครอบครัวก็เลยต้องมาช่วยกันทำชุดฮันบก ทั้งๆที่เป็นช่วงเทศกาลแท้ๆ ข้ายังไม่ได้กินเค้กข้าวสักก้อนเลย เพราะงั้นข้าเลยจะเอาชุดฮันบกที่ข้าทำให้กับคนที่เอาอาหารมาให้ข้า ข้าเลยมาประชาสัมพันธ์อยู่ที่นี่ยังไงล่ะ แต่ว่าฝีมือของข้ายังดีไม่เท่ากับท่านพ่อท่านแม่ เวลาใส่ก็เลยลำบากนิดหน่อย แต่ก็ใส่ไม่ยากหรอกนะ สวยด้วยอีกต่างหาก ถ้าหากท่านนำอาหารมาให้ข้าอีก ข้าจะให้ชุดฮันบกกับท่านอีก ถ้าหากอยากแลกเปลี่ยนแล้วแล้วก็มาหาข้าได้เสมอ อ่า อันนี้ถ้าเลือกอันนี้ก็จะเปลี่ยนชุดเป็นฮันบกนะฮะ เปลี่ยนอาหารเป็นฮันบก ส่วนนี้ข้าชอบอาหารมากกว่าชุดฮันบกเสียอีก ถ้าสวมชุดฮันบกแล้วทานอาหารช่วงเทศกาลนี้อาจจะทำให้ท่านอารมณ์ดีขึ้นก็ได้นะ ก็อาหารในช่วงเทศกาลนี้มันอร่อยมากๆเลย ขอให้ทุกคนสนุกกับเทศกาลไหว้พระจันทร์นะ อ่า เอ๊ะ เราลืมคุยกับคนที่เคาน์เตอร์ของเราหรือเปล่า นาคยาง teleporter ที่ปลายยอดนั้นมองเห็นดวงจันทร์ชัดมากๆเลยล่ะ ถ้าหากเป็นช่วงกลางคืนผู้คนจะมารวมตัวกันเพื่อชมพระจันทร์กันเยอะเลย ข้าน่ะเห็นทุกวันอยู่แล้ว ก็เลยลองชวนท่านจามองออกมาด้วยกัน แต่ว่าเขาบอกว่ากลัวแมลงกัดเลยจะไม่ออกมาข้างนอกเด็ดขาด สงสัยจะไม่รู้ว่าเสียงพูดคุยกันของผู้คนมันดีขนาดไหนนะ ส่วนคนนี้ Officer ไอเวรูโน ท่าน Servant Girl อันแห่งกอนรูนกับท่านซีออนวูนักแห่งแดนมังกรส่งคำร้องขอความช่วยเหลือมาถามถึงท่านเซนอันเดสด้วยกันนะ ถ้าหากท่านตรวจสอบที่กระดานขอความช่วยเหลือ หรือว่าไปพบเขาโดยตรงพวกนั้นคงจะดีใจแน่ๆ อันนี้ต้องพูดถึง Daily Quest อันใหม่แน่ๆเลยครับ เอาละเราคุยครบหมดแล้ว เราก็ลองมาคุยกับกระดานมารับ quest กันดีกว่าครับ นี่คือ Quest Board อ่า รับ quest ของ Lady Ivory Return to Moon นี่นะครับเขาบอกข้าตั้งใจจะรวบรวมวัตถุดิบในการทำว่าวสำหรับเทศกาลพระจันทร์ปีหน้ารบกวนท่านช่วยหาวัตถุดิบในการทำว่าว มี Window Paper และ Tree Branch อย่างละ สิบ อี เอ มาให้ข้าหน่อยสิ Window Paper สามารถหาได้จาก Dumpling Child และ Tree Branch สามารถหาได้จาก Flora ข้าจะรอนะ ท่านจะรับ quest หรือไม่ รับเลย รวบรวม Window Paper สิบ อี เอ Tree Branch สิบ อี เอ นำไปส่งที่บอร์ดหรือท่าน Servant Girl อุนที่กอนรูน รับอีก quest หนึ่งด้วยครับ Novice Concern ข้าอยากกลับไปเริ่มเรียนใหม่ตั้งแต่ต้น ข้าอยากเริ่มตั้งแต่พื้นฐานเลย ถ้าหากได้เห็นการต่อสู้ของท่านก็คงจะทำให้มีกำลังใจที่จะเริ่มฝึกฝนใหม่ได้ หากท่านช่วยแสดงวิธีล่าแมนทิส ยี่สิบ ตัวให้ดู ข้าก็จะเรียนรู้และทำตามท่านได้ยังไงล่ะ ข้าหวังว่าท่านจะช่วยข้านะ รับ หลังจากที่ล่าแมนทิส ยี่สิบ ตัวแล้วให้กลับไปรายงานที่บอร์ดหรือท่านโนวิสซันที่ Castle of Dragon อันนี้ก็คือกำหนดเลยว่าให้ล่าแมนทิส ยี่สิบ ตัวนะฮะ แล้วก็ไม่ช่วยเราวาร์ปซะด้วยสิ เห็นทีเราจะต้องลองเดินทางไปที่ กอนรูนดูนะครับ ขั้นแรกผมก็จะ กลับไปที่เอ่อจะต้องไปที่อัลเบอร์ตา เพื่อจะไปกอนรูน เราก็จะไปที่ท่าเรือนะครับ เพราะว่าเจ้าตัวเด็กที่ drop น่าจะ drop Windows Paper เนี่ยอยู่ที่ กอนรูน นี่ครับท่าเรือนี้ผู้แนะนำเมืองคุณลุ้น ก็คือกอนรูนอันเดียวกันเลยนะครับ ก็จะไปสู่กอนรูน หนึ่งหมื่น เซนี ไปเลย อ่าเนี่ยครับเจ้าเด็กตัวนี้เราจะลองเราจะลองมาดูนะครับ เจ้า Windows Paper ที่เราต้องหาเนี่ยนะครับหาได้จากตัว Dumpling Child เด็กน้อยคนนี้นี่เองนะฮะ แล้วเป็นไอเทมพิเศษนะครับที่จะเกิดขึ้นเมื่อเรารับ quest นี้เท่านั้นดังนั้นไอเทมนี้มันจะไม่ drop ลงพื้นนะครับ ถ้าเราได้รับเนี่ยมันจะมันจะขึ้นอยู่ข้างบนเลยอย่างอันนี้รอบนี้ยังไม่ได้นะครับเดี๋ยวลองตีตีตัวอื่นให้ดูนะครับ ตอนนี้ผมมีอยู่สิบสองชิ้นนะครับ Windows Paper เนี่ยครับ ลองตีเจ้าคนนี้นะครับ เนี่ยครับจะขึ้นมาเลยครับ Windows Paper หนึ่ง อี เอ อันนี้ได้โดยที่เราไม่ต้องไม่ต้องเก็บเลยนะครับดังนั้นจะได้ไม่ต้องงงว่าเอ๊ะทำไมตีเท่าไหร่ก็ไม่เห็นมีอะไรที่เป็น Windows Paper Drop เลย ลองเปิดดูในในกระเป๋าเก็บของของเรานะครับอาจจะเห็นว่าเนี่ยมันจะมีขึ้นมาเองอย่างอันนี้มันก็ไม่ได้ คือมันไม่ได้ได้ทุกตัวนะครับแต่ก็มีโอกาสได้ไม่ยาก ดังนั้นการหา Windows Paper สิบ ชิ้นเนี่ยถือว่าไม่ยาก ก็อาจจะแค่ว่าเอ่อมากอนรูนแล้วก็หาไปเยอะๆแล้วก็รอเอาไว้แลกในแต่ละวันอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็มาทั้งทีก็เก็บไปเยอะๆเลย โอเคครับต่อไปเราจะไปหา Tree Branch อีกสักสิบ อี เอ นะครับซึ่งน่าจะต้องไปตีเจ้าตัว Flora อยู่แถวแถวกิฟเฟนดังนั้นเราก็จะวาร์ปไปที่กิฟเฟนนะครับ ผมก็จะกลับผมเซฟไว้ปายอนก็จะกลับไปปายอนก่อน งั้นผมไปพอนเทล่าก่อน ด้วยวาร์ปของตัวเองแล้วกันนะครับ มาถึงพอนเทล่าแล้วก็จะผมก็จะซื้อวาร์ปไปกิฟเฟนนะครับต้องลองเดินไปหาดูว่าเจ้าฟอร่าเนี่ยอยู่ที่ไหนนะ โอเค แล้วก็ผมจะซื้อวาร์ปไปเมาส์มาจอเนอร์ต่อเลยนะครับ มาจอเนอร์เดดพิท ลัดหน่อยเนาะ แล้วผมก็จะไปทางขวานะครับ อ่า แม่มันดี เราจะไปทางด้านขวานะครับ กลางแถวแถวนี้หรือเปล่า แมปนี้ก็เป็นแมปที่ผมมาเก็บเลเวลเลยนะเนี่ย ก่อนหน้านี้มีคนเต็มแมปเลยครับ <laughs> ตอนนี้คนหายไปหมดเลย <laughs> แมปนี้น่าจะมีฟอร่านะ นี่เจอแล้วเจ้าฟอร่านะครับ อยู่ที่แมปนี้นี่เอง นี่ได้แล้วครับ Tree Branch หนึ่ง อี เอ อ่า มาแล้วครับ อันที่หนึ่ง เราก็หาสักสิบชิ้นนะครับ อ่า ได้ชิ้นที่สองแล้วครับ เอาละได้ Tree Branch มาครบ สิบ อันแล้วนะครับ ก็แสดงว่าของที่ใช้สำหรับ Quest หนึ่ง ที่เป็น Daily Quest เนี่ยนะครับ ก็ครบแล้วนะครับ อย่างละ สิบ ชิ้น เดี๋ยวต่อไปเราก็จะไปเก็บ Quest สอง เลยนะครับ โดยการไปตีเจ้า Mantis ตือตัวตั๊กแตนเนี่ยนะครับ ผมคิดว่า Mantis เนี่ยน่าจะมีอยู่ที่แมปหนอนแดงนะครับ แต่เดี๋ยวคงต้องลองหาดูก่อนว่าจะไปทางไหนดี ผมจะลองลงไปข้างล่างนะครับ อ่า วาร์ปมาแถวๆนี้แล้ว จะลองไปที่จุดแดงข้างล่างดู แล้วก็ไปทางขวาดูครับ ว่าจะเจอ Mantis ไหม เราต้องจัดการ Mantis ยี่สิบ ตัว แล้ว quest ของโนวิซันเนี่ยจะเปลี่ยน monster ไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้เป็น Mantis วันอื่นจะเป็นอะไรเนาะ เอ เจอโยโย่กับฮอน ท่าทางจะไม่ยังไม่มีนะครับ เดี๋ยวจะไปทางขวาอีกสัก map หนึ่งดูครับ อ่า มาทางด้านนี้ละ เราจะไปทาง map ขวานะครับ ไปดูกันว่าเราจะหา Mantis เจอที่ map ไหน ทำให้เราต้องเดินหลาย map เหมือนกัน <laughs> เพลงอย่างนี้มันใช่ ถ้าจำไม่ผิดแบบนี้แหละครับ น่าจะเป็นแบบหนอนแดงนะครับ อ่า เจอหนอนแดง เจอแมงมุม แล้ว เราจะขึ้นจากแมปหนอนแดงไปอีกแมปหนึ่งนะครับ เพราะว่าแมปนี้เนี่ยไม่เจอแมนทิสเลย มีแต่หนอนแดงกับเจ้าแมงมุม แล้วมีบอสโปลิงด้วย <laughs> โปลิงยักษ์ แบบนี้นะครับ มีแมนทิสแล้ว เต็มเลยทีเดียว แล้วก็มีแมงมุมอยู่ด้วยนะครับ อยู่แมปเหนือจากหนอนแดงขึ้นมาแมปหนึ่งนะครับ ต้องขอบคุณน้องฟลุก เป็นน้องในกิลผมเลยนะฮะ เพราะว่ามาเดินอยู่แถวนี้แล้วรู้สึกว่าหาไม่เจอ โอ้โห เพียบเชียว หาไม่เจอนะครับ จนต้องหาแมนทิส ยี่สิบ ตัวนี้ทำไมหายากจัง ตอนนี้หาเจอแล้วนะครับ ขอบคุณ mission ของผมก็คือต้องจัดการเจ้าแมนทิสเนี่ยนะครับ ยี่สิบ ตัว อันนี้เป็น quest daily quest ของโนวิซันนะฮะ เอาละครับ เราก็ตามเก็บเจ้าแมนทิสมา ตอนนี้ สิบเก้า แล้วนะครับ นี่ครับ ก็อีกตัวเดียวก็จะครบ ยี่สิบ แล้วนะครับ ปุ๊บ วิ่งหนีเลยดีกว่า อ่า หนอนแดงจะวางพิษเรา เราหนีก่อนนะฮะ ลองเช็ค นี่ครับ ยี่สิบ ตัวแล้วนะครับ เรียบร้อย ดังนั้นก็เป็นอันครบหมดนะครับ ทั้ง Daily Quest หนึ่ง แล้วก็ สอง นะครับ ก็ถึงเวลาที่เราจะกลับไปส่ง Quest กันดีกว่านะครับผม กลับไปเมืองปายอนกันเลย เราก็ไปที่นาคยางกรุ๊ป เหมือนเดิมครับ มาหา teleport ตรงนี้ ใครยังไม่ได้ดูคลิป สอง คลิปแรกของ Main Quest ก็ดูก่อนนะครับ เพราะว่าหลายๆเรื่องก็เราเคยทำแล้วจะไม่ได้อธิบายละเอียดแล้วนะครับ มาถึงแล้วมาส่ง quest ที่บอร์ดครับ ผมส่งที่บอร์ดนะ ก็มาเลือกตรง Lady Ivory Return to Moon นะครับ เรียบร้อยครับ ได้ Hometown Gift มา สาม อี เอ อันนี้ก็สำหรับ Daily Quest ของ Quest แรกนะครับ แล้วก็ส่ง Quest Novice Concern ได้ Herbal Honey Tea มา หนึ่ง อี เอ อันนี้เป็นสุ่มนะครับ ก็จะสุ่มได้อาหารมา หนึ่ง อย่าง ซึ่งเราก็จะเอาของทั้งหมดนั่นมาเพื่อแลกชุดฮันบกสำหรับผมนะครับ ผมก็อยากได้ชุดฮันบก <laughs> หรือว่าจะเก็บอาหารเอาไว้ใช้นะครับ เพราะว่าอย่างตัวนี้ Herbal Honey Tea ก็บวก อิน สาม ก็แล้วแต่ว่าเราอยากเอาไว้ทำอะไรนะครับ แล้วก็เนี่ยได้ Hometown Gift มาอีก สาม ชิ้น ก็ Daily Quest ในแต่ละวันสรุปก็คือว่าจะได้ Hometown Gift สาม ชิ้นจาก Daily Quest หนึ่ง ส่วน Daily Quest อันที่สองเนี่ยก็จะได้เป็นสุ่มอาหาร หนึ่ง อย่างนะครับ แล้วก็ Daily Quest นี่ก็จะสามารถมาทำได้วันละครั้งนะครับ ทั้งสอง Quest ไปเรื่อยๆในช่วงเวลากิจกรรม ดังนั้นก็ ใครที่ชอบที่จะสะสมอาหารแปลกๆนะครับ ที่ช่วยเพิ่ม stat หรือว่าอยากได้ชุดฮันบก ก็เป็นโอกาสที่อย่าลืมมาเก็บ Daily Quest กันในแต่ละวันนะครับ อาจจะ เจอ คุณ บี แอล แซด นะครับ แล้วก็ คุณ สุดซอย สดซอย ซอยไม่ยั้ง โอ้โห ของกิลลัคกี้สไตร์ นะครับ ก็มีการทักทายกัน เฮ้ๆ เอาละวันนี้ก็ได้พูดเพิ่มเติมไปแล้วนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของเจ้าหมวกและปิดริบบอนแฮทอันนี้นะครับ แล้วก็เรื่องของ ตัว Hometown Gift นะครับ แล้วก็ Daily Quest ทั้งสองอันก็ได้ลองไปทำกันมาแล้วเรียบร้อย ดังนั้นก่อนจากกันไปผมก็ขอใช้ชุดฮันบก ที่แลกมา <laughs> น่ารักดีนะครับ ใช้ได้แค่สิบนาที แต่ว่าน่ารักดีนะครับ รู้สึกเป็นชาวเกาหลี <laughs> อันนี้ก็เป็นสไตล์ชุดฮันบกของผู้ชายนะครับ คิดว่า เพื่อนๆก็อย่าลืมนะครับ ในเทศกาลไหว้พระจันทร์ อย่าลืมมาทำ quest กันนะครับ ไม่ว่า ในการที่จะแลกหมวกใน main quest แล้วก็มาแลกชุดฮันบกมาใส่เล่นกันเนี่ยได้เยอะเลยทีเดียวนะครับ เอามาใส่เล่นได้ไม่ต้องเครียด ไม่ใช่ว่ามีแค่ชิ้นสองชิ้นใช้แล้วก็หมดแป๊บเดียวหมดนะฮะ ก็ลากันไปตรงนี้ครับผม ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ สวัสดีครับผม